บ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ หลังจากครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาตมานะครับ มาที่โรงครัวนี้นะครับนำข้าวมารวมกันนะครับ จากนั้นก็ รับให้พรเสร็จนะครับ ก็มารับภัตตาหารนี่นะครับนี่ภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี้นะครับ ส่วนภัตตาหารที่ญาติโยมนำมาจังหันนะครับ จะได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ มีครูบาอาจารย์ท่านแวะเวียนมาประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ รวมๆแล้วทั้งอยู่เก่าอยู่ใหม่นะครับ เกือบเก้าสิบกว่ารูปด้วยกันนะครับ สามเณรห้ารูปนะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชี ประมาณสามสิบกว่าชีวิตนะครับ ส่วนมากก็เป็นแม่ครัวนะครับ แล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับนี่ ส่วนญาติโยมมาจังหันจะได้ประมาณ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี้นะครับนี่ ญาติโยมถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารมานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา ก็มอบให้พระอาจารย์พระครูบดีกาหนูเพียรนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อแผนกโรงครัวนี้นะครับนี่ เด้อให้ทำภัตตาหารนะครับ ซื้อกับข้าวทำภัตตาหารถวายพระนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับนี่ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ประมาณเก้าสิบกว่ารูปนะครับนี่